พายุคัลแมกีที่เกิดขึ้นในปี 68 ได้ทำให้เกิดฝนตกหนักในพื้นที่หลายจังหวัดทำให้เกิดความเสียหายต่อชีวิตและสิ่งแวดล้อมกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศฉบับสุดท้ายเกี่ยวกับภาวะฝนตกหนักและความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นซึ่งเป็นข้อมูลสำคัญที่ชาวบ้านและเกษตรกรควรเตือนรับรู้ วันที่ 8 พฤศจิกายน 68 กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศฉบับที่ 19 เกี่ยวกับพายุคัลแมกีระบุว่าพายุดีเปรสชันนี้ทำให้เกิดการหย่อมความกดอากาศต่ำที่อ่อนลงทำให้มีฝนตกหนักในพื้นที่ตะวันตกของภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคเหนือตอนล่างและคาดว่าจะเคลื่อนเข้าปกคลุมภาคเหนือในระยะต่อไป ในช่วงวันที่ 8-9 พฤศจิกายน 68 มีฝนตกหนักในพื้นที่ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลางตอนบนบางพื้นที่ซึ่งทำให้เกิดความเสี่ยงต่อการเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและน้ำล้นตลิ่งโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านพื้นที่ลุ่มและพื้นที่น้ำท่วมขังชาวบ้านและเกษตรกรควรระวังและป้องกันอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสม สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันมีกำลังอ่อนลงแต่ในพื้นที่ที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในพื้นที่นั้น จังหวัดที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบจากฝนตกหนักปริมาณตั้งแต่ 35.1 ถึง 90.0 มิลลิเมตรประกอบไปด้วยภาคเหนือแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาน่านแพร่อุตรดิตถ์สุโขทัยกำแพงเพชรพิจิตรพิษณุโลกเพชรบูรณ์และตากภาคตะวันออกเฉียงเหนือเลยหนองบัวลำพูชัยภูมิและนครราชสีมาภาคกลางนครสวรรค์อุทัยธานีและชัยนาทภาคใต้ภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูล วันที่ 9 พฤศจิกายน 68 ภาคเหนือแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาและตาก ชาวบ้านและเกษตรกรควรติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดเพื่อป้องกันอันตรายและเตรียมความพร้อมตอนเหตุตามข้อมูลที่เว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยา http://www.tmd.go.th หรือโทรศัพท์ 02399401213 และ 1182 24 ชั่วโมงตลอดเวลา นี่เป็นข้อมูลสำคัญที่ชาวบ้านและเกษตรกรควรเตือนรับรู้เพื่อป้องกันอันตรายและเตรียมความพร้อมตอนเหตุควรติดตามข่าวสารและประกาศจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างต่อเนื่อง เพื่อความปลอดภัยและความสงบของชุมชน